อยู่ในบ้านกลาง
โอ้ฮัตโกะโคตรเปรี้ยวเลยว่ะ
บ้านกลางมีอะไรวะเนี่ย เข้าไปสำรวจแป๊บ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยบักแดก ไม่มีเครื่องซ่อมอยู่ตรงบ้านกลางอันหนึ่ง น่าจะไม่ค่อยมา ซ่อมก่อน
ซ่อมอยู่อีกเครื่องหนึ่ง อุ้ยเชี่ย
อาโกเลยว่ะ เอาฟันไม่โดน
ยังไม่โดนฟัน
ยังเลยแหละ
หนูว่าไอ้ตัวโค้ดมันก็คงจะแหลกอะ
ระเบิด แอนโกถ้ามันหยุดไล่บอกด้วยนะ ระเบิดสองรอบแล้ว
ยัง โหมึงเจอตัว
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ไปถ้ามันเปลี่ยนทิศทางบอกด้วยนะ อยู่บนบ้านมันเยอะมาก
อยู่ คนเล่นไม่จะตาย
โอ้วิ่งเล่นก่อนนะ
คนเล่นไม่จะตาย
ยาไหม มันเปลี่ยนทิศยัง
ยัง ดูจาก skill ฮัตโกเนี่ยมันตามหลังอยู่นิดนึงแต่แม่งยิงอยู่
ไม่รอด
มีพักหายใจด้วย เอาแม่งว้าว
เอ๊ะ ขาดอีกสองเครื่อง มันโกอยู่ไหนวะ
โอ้ย
มันโกรธอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้ผีแม่งก็ไม่ฟันไม่โดนสักทีว่ะ
หนูว่าผีอะมันแหลก
แหลกมันแหลก
นี่คือเสียงในเกมหรือเสียงใครเนี่ย
เสียงฮัตโกนี่แหละ ฮัตโกแม่งตัวผีอยู่ คนเล่นขาดใจตาย ระวังแม่งบิงนะ
มึงไปเถอะ ไปเถอะ ปล่อยกู
โอ้ย
จะกลับมาอีกไอ้บ้า
ไล่นี่ว่ะ เอามันไปไหนแล้ววะ
มันก็อยู่ไหนเดี๋ยวไปปฐมพยาบาลให้มีเครื่อง
จะปฐมพยาบาลยังไงวิ่งไล่สับอยู่ในเนี้ย
เหรอ
มันวิ่งเป็นวงกลมกันอยู่เนี่ย
งั้นผม น้ำผมซ่อมเครื่องแล้ว
รีบซ้อมไปเลยซ้อมไปเลยฮันโกลากไปอยู่
ไม่สนใจแล้วนะ
อันโกเป็นแท้งอยู่เนี่ย
ใจไม่ออก
ไหนว่า
วิ่ง
เออ
วิ่ง
แถวไร่อ่ะลองดูแถวไร่อ่ะ
โอเคค่ะแถวไร่นะ
ตอนนี้ผมซ่อมอยู่ตรงไร่เครื่องแทรกเตอร์
ไอ้ผีนี่มันก็จะเอาอันโกยได้ เดินเร็วกว่าคนเหรอ ตลกว่ะ
โอ้โอ้เหนื่อยแล้ว ปล่อยกูไปเถอะปล่อยกูไปเถอะไปได้เลยมึงไปไกลๆปล่อย จะทำอะไรกูเลย
ซ่อมเสร็จแล้วนะ
ไอ้ยังมองไม่เห็นอยู่ไหนวะ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะเหลือเครื่องนึง
ยักษ์
ฟัง
ค่ะ
มาเอาไฟฉาย
ต่อไปอันกดล่อตีนอยู่
จะร้องไห้แล้วปล่อยกูไปเลย
ฟัง
ติดต้นไม้ติดต้นไม้
เอา ฟังอยู่ไหนอ่ะ เครื่องฟังจำไว้นะตรงนี้มีหลุมนะ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดเหลือรอดคนเดียวตรงนี้หลุมนะ
อ๋อโอเค
อันโก รอประตูอย่างเดียว
เดี๋ยว
มานี่จับอ้าวเลย
ที่ผมทิ้งไฟฉายไปไหนวะนี่ฟังอยู่ไหนอ่ะ
ที่เครื่องอะค่ะ เมื่อกี้มันวาร์ปอะ
มาตรงนี้ ตรงนี้ นี่
นี่เป็นกลมเลยเร็วรีบซ่อมเร็ว
ไม่เห็น
ไฟฉายอยู่ในกล่อง
อันโกยจะตายเลย
เฮ้ยอยู่นี่ นี่
แมงบิงชัว
เอา ทำไมฟางเดินหนีอ่ะ นี่
เออ
หนูวาร์ปมากเลยอะกระตุกสุดเลยอะโอ้โห
มีไฟฉายเก็บไว้ใช้คราวหน้าถ้าเกิดว่า
เอาโดดข้ามได้ด้วยเหรอ
ตอนนะ
เฮ้ย
หาเครื่องก่อน
ไอ้คนอื่นนี่ซ่อมสบายเลยเว้ย
เฮ้ยมาหาเครื่องด้วยกันซ่อมด้วยกันดีกว่า
ได้ค่ะ
ผมไม่น่าหลุดเลยว่าแม่ง
กำลังหา อยู่ไหนเนี่ย
คนรอดตีนี่
เออสบาย
เออ
อยู่แถวนี้แหละ
เอ๊ะ
น้ำตาไหลแล้วน้ำตาไหลแล้วไปกูไป
ตรงนี้ซ่อมไปแล้วนี่หว่า
นี่ นี่ไงเครื่องนี้ไง
เอารีบซ่อมเลย
เดียวยังต้องไปแต่อีกเหรอ
ไอ้ผีนี่มันจะดื้อด้านเลยจะตายได้
อุ๊ยอุ๊ย
ไหนวะ
ทำไม Hasko Yong ไม่ตายสักทีวะ
ก็วิ่งวนเป็นวงกลมเลย
แล้ว มันวิ่งวนเหรอ
มันวิ่งไม่ทัน
มาละ
มันเป็นที่โล่งๆอ่ะแล้วก็วิ่งวนไปวนมาวนไปวนมาเป็นแบบเป็นวงกลมอ่ะอ้าวตาย
ต้องไปช่วยไหมเนี่ยฟางไปเปิดประตูก่อน
โอเคค่ะ
โหโคตรไกลเลยฮัตโกะ
ปล่อยให้ตัวตายเถอะ
โอ้โหไกลมาก
ได้
เอาไงดี
ช่วย
ผมช่วย
ฟางลอยตรงประตูแหละ
เปิดประตูคนนึงอ่ะเปิดประตูคนนึง
เปิดไว้เลย
เปิดเลยค่ะเปิดอยู่เปิดอยู่
เพราะมันจะต้องออกจากฮันโกะอยู่แล้ววิ่งไปที่ประตู
มัน มีประตูตรงฮัตโกะอยู่แล้วอันหนึ่งแล้วก็ตรงฟางอันหนึ่ง
ผีไปแล้ว ผีไปแล้วผีไปแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ดูละ
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย เฮ้ยผีอยู่กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เอาเฮ้ย
อะไร
เดินตะเลิด
ก็ไม่เป็นไรนี่
ผีกลับมาแล้วผีกลับมาแล้วผีกลับมาผีกลับมาผีกลับมาครับ
ฮัตโกะจะตายแล้วว่ะ
ผีอยู่ตรงฮัตโตพอดีเลยค่ะ
ไม่ทัน
ผีอยู่ตรงฮัตโกะผีมันเฝ้าฮัตโกะอยู่
เป้า
ไปช่วยไม่ทันว่ะมันตายก่อนแน่ๆ
ไปเลยค่ะ
ออกเลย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 
ออกเลยออกเลยออกเลย
มันเฝ้าอยู่ทำอะไรไม่ได้หรอกมันเฝ้าอยู่
เป้าอยู่เป้าอยู่
มันไล่มันฟันฮัตโกะเล่นอยู่เนี่ย
มันแค้น
อ่ะ
แขนจับทั้งไฟอ่ะจับคนเดียว
ไม่วาร์ป